สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel มื้อนี้เช้าตื่นมื่นตาแต่ตี 5กว่าๆเกือบ 6 โมงเช้าแล้วนี่นะ มาตลาดสดเทศบาลเมืองเลยพี่น้องเอ๋ย บรรยากาศยามมื้อเช้า บรรยากาศยามมื้อเช้า อุ้ยหนาว แต่ว่ามื้อนี้บ่มีหมอกนี่นะ เบิ่งก่อนตลาดยามมื้อเช้าเพิ่นเป็นจั่งฮีก่อนนี้นั่นนะพี่น้อง บ่ได้ตื่นเช้าจักเทื่อ เป็นจั่งฮีก่อนเนาะ ยามมื้อเช้านะ ป๊าด เพิ่นก็ตื่นมาขายแต่เช้าจังเนาะ แม่ค้าก็ได้เนาะ <laughs> โอ้ย หนาวให้ สวัสดีครับผม ป๊าด ตื่นมาขายแต่เช้าปานนี้ตินี่นะ ป๊าด เขาจะ อ้าว เขากินข้าวกันแต่ดึกปานนี้ติ
ไหนเข้าหนาได้ไล่บ่ปีนี้
โอ้ย
เข้าหนาไม่เข้านะ
บ่ได้ปานใดดอก อย่าได้ซื้อกินอยู่นี่นะ
คอนเทนต์ตื่นก็ยังมาแต่เช้านะ
อ้าว มาขายหม้อกันแท้ละเขาเนี่ย บ่เถียงกันติละ
ไปตีกัน
อันนี้ก็เจ้าหนึ่ง อันนี้ก็เจ้าหนึ่ง แล้วแต่ผู้ใดสิชอบเนาะ
กะซันซุปไข่หมูอยู่ข้างในก็ตีกัน
ใครเอาแซ่บแซ่บ พอถึงข่าวถึงอวบ พอถึงข่าวถึงอวบวะ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า มอเตอร์ไซค์จอดมุมนี้ตินะ ในซอกลี้กันก็มีก่อนนี่นะ นะ นะ เบิ่งมุม เบิ่งให้หันไปมุมพุ้นพุ้น ก็สิเป็นโอวัลติน เป็นอะไร เครื่องดื่มตินี่นะ โซนเครื่องดื่มก็อยู่นี้ น้ำเต้าหู้ครับผม ป๊าด เห็ดกระด้าง กล้วย ป๊าด พากันมาแต่เช้าให้ ส้มหมูส้มเนื้อตินี่นะ บ้านแหล่งควายตินี่นะ 6 ห่อ 50 13 ห่อ 100 ปาดโธ่ แน่นอนเถอะวะ <laughs> มาแต่แหล่งควายพี่น้อง อันนี้ร้านกับข้าว บรรยากาศตลาดยามมื้อเช้า มีหลายเสียหลายอันก่อนนี้นะพี่น้อง ปาด ปลา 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 ปลาใหญ่พี่น้อง ปลาใหญ่ น้ำเต้าหู้อยู่นี่ก็มี อาหารก็มี พุ้นนะ อันนี้ล็อกแรก ล็อกแรก โอ้ย เขาบ่ได้มาโดนเติบแล้วพี่น้อง เอาไปเบิ่งอ้อมข้างนอกก่อนบ่ ซอดไปนี่ก็สิเป็นตลาดโต้รุ่งนะ ยามมื้อเช้านะ ทางในนี่เป็นโซนตลาดสด นี่นะ ส่วนใหญ่ก็สิขายยามมื้อเช้า พุ้นนะ หมุนไปเบิด หมุนไปเบิดซุมุมก่อน ไข่เป็ด ไก่บ้าน กล้วยหอมทอง
หอมทอง
หอมทองค่ะ หวีใหญ่ๆ ค่ะ ผักขามหวานจ้ะ
ขามหวานเมืองเลยนะคะ
กล้วยน้ำว้าก็มีจ้ะ ถั่วเต้เอาไหม ถั่วเต้เอาไหม <laughs> ว่าพี่น้อง เอาไปล็อกนะ ล็อกนี้เฮาจังไปอีกคลิปหนึ่งเอาเนาะ ล็อกนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ